ผู้คนมากมายที่เดินทางไปที่ไปรษณีย์เพื่อส่งสินค้าหรือสิ่งของต่างๆโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะถึงนี้ที่คนจำนวนมากจะนำเอาของฝากหรือของขวัญปีใหม่มาฝากส่งให้กับญาติมิตรที่อยู่ห่างไกล
ครอบครัวของลูกสาวอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็ใช้บริการของไปรษณีย์มาตลอด ช่วงนี้ก็พอดีจะปีใหม่ก็เลยส่งของไปให้หลานค่ะ
ถึงแม้ว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่จะมีปริมาณพัสดุฝากส่งจำนวนมากแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคไปรษณีย์ไทยยังคงจัดส่งพัสดุให้ถึงมือผู้รับได้ตรงต่อเวลา
ก็ช่วงปีใหม่นะคะก็จะมีพวก การ์ดต่างๆนะคะแล้วก็บางทีก็มีพวกพัสดุที่ส่งมาจากต่างประเทศเป็นของขวัญจากลูกสาวที่อยู่ต่างประเทศมาให้นะคะแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมาส่งให้ซึ่งตรงเวลาแล้วก็ไม่เคยพลาด
พัสดุไปรษณีย์จำนวนมากจะถูกนำเข้าสู่กระบวนการการคัดสรรตามประเภทของการส่งและสถานที่ที่จะส่งไปและบุรุษไปรษณีย์จะเป็นคนมาคัดเลือกพัสดุเพื่อนำไปส่งให้ผู้รับโดยในช่วงเทศกาลปีใหม่ปริมาณสิ่งของฝากส่งทางไปรษณีย์จะมีปริมาณเพิ่มขึ้นถึง 10% ของปริมาณการฝากส่งของในเวลาปกติและทางไปรษณีย์ก็ได้มีการเตรียมการสำรองเจ้าหน้าที่ไว้เพื่อให้บริการขนส่งพัสดุไปรษณีย์ต่างๆไปถึงผู้รับในเวลาที่รวดเร็ว
ในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับเราทราบอยู่แล้วว่า ปริมาณงานเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเรามีการวางแผนในเรื่องของการเรื่องอัตรากำลังเราจะมีการระดมการจัดทำล่วงเวลานะครับเพื่อให้การกระจายการโปรเซสคัดแยกเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายนะครับส่วนการขนส่งเนี่ยเราได้มีการ จัดรถเสริมพิเศษเพื่อให้มีการวิ่งไปถึงปลายทางได้ทันกำหนดเวลาเพราะเรามีประสบการณ์ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
กระบวนการการจัดเตรียมความพร้อมส่งพัสดุของไปรษณีย์ไทยในช่วงเทศกาลปีใหม่ต้องรองรับของขวัญของฝากจำนวนมหาศาลเพื่อส่งมอบความสุขความประทับใจให้ถึงมือผู้รับโดยทั่วกันนฤดล ยูกิจภูติถ่ายภาพยาดาจักรชัยรายงาน